ค่อยๆใช้นะทุกคน ทาไปก่อน นะคะทาตัวนี้ไปก่อนก็คือขวดใหญ่ตัวนี้ตามด้วยขวดทึบค่ะตามด้วยขวดทึบที่เป็นเซรั่มเข้มข้นทุกตัวผลิตเกาหลีนะทุกคนนะทุกตัวผลิตเกาหลีนะคะ นี่อันนี้นี่เซรั่มเข้มข้นทาตามนะคะไม่ต้องเยอะเลยค่ะ ทาได้ทั่วหน้าเลยไม่ต้องเยอะเลย แล้วมันจะเปลี่ยนดูสิมันจะเปลี่ยนให้เป็นแบบความแบบชุ่มความเงานะคะ ทาคอด้วยเสียดายนะคะเพราะเดี๋ยวต้องเช็ดมือนะคะ และตัวสุดท้าย อันนี้ใช้เช็ดมือแล้วนะอันนี้เป็นของส่วนตัวนะคะเลยต้องเช็ดมือ ตัวนี้นะคะป้ายปึ๊ะนี่ อันนี้ทาเป็นตัวสุดท้ายทาก่อนนอนนะคะตัวนี้ใช้แค่ก่อนนอนนะทุกคนใช้แค่ก่อนนอนพอนี่โอ้โหดูความแบบ อ่ะดูกับข้างที่แบบไม่ได้ทามันจะเห็นถึงความแบบความกักเก็บอะเห็นไหมความชุ่มของผิวอะอันเนี้ย สีมันก็ใกล้เคียงกันอะแต่เห็นความแบบความไม่ชุ่มไหมคะอันเนี้ยมันดูชุ่มมันดูสุขภาพดีมันดูเราเป็นคนดื่มน้ำออกกำลังกายเก่งอย่างเป็นวินัยนึกออกไหมเออนี่นะคะดีมากขอบคุณนะคะ วันนี้ล้างหน้าทาครีมอีกไหมไม่ค่ะ ไม่ค่ะนะคะ แม้กระทั่งเนี่ยทำไมรู้ไหมนี่ค่ะ เขาเตรียมลังมาแล้วค่ะให้ดิฉันล้างหน้าดิฉันไม่ล้างค่ะวันนี้ไม่ล้างนะคะ สั่งแล้วขอบคุณนะคะสั่งแล้วขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะห่วงเวลาต่อไปตอนสามทุ่มครึ่งเราจะมีอะไรฮะ
มีลิปค่ะ flash sale ลิป
ลิปกับโฟมหรอใช่ปะโฟมไม่ได้
ลิฟต์ลิฟต์ครับ
ไม่เป็นไรราคานี้แหละเดี๋ยวเราจะอธิบายกันไปนะคะ
อ่า ของ
booster หนึ่งเซรั่มสองคุณการ์ตูนมาช่วยตอบด้วยโอ้ย นี่
ขอขอ booster เพิ่มได้ไหมครับออเดอร์กำลัง
อันไหนขอ booster เพิ่มเหรอ
ใช่ใช่
ตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
flash sale เพิ่มได้ไหม
ได้
flash sale เพิ่มไปเลย
แต่ว่าขอขอหัวใจหนึ่งหมื่นห้าพัน
ขอหัวใจหนึ่งหมื่นห้าอ๋อ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
นี่ไม่เกินหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าขอหัวใจสักหนึ่งหมื่นห้าพันได้ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันลดอันนี้เพิ่มให้อีก หมายถึงต้องซื้อเป็นคู่นะ เพราะว่าตอนนี้ราคามันคือมันกลับมาเท่าเดิมคือเอ่อสองขวดเท่าไหร่นะคะสองขวด สี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหม
สี่ร้อยเก้าสิบใช่ครับ
สองขวดสี่ร้อยเก้าสิบ
แต่จริงๆตอนนี้ถ้าบางคนมีคูปองอ่ะสามารถลดสูงสุดได้ถึงเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบบาท
โอ้สองขวดเหรอ
ใช่
เฮ้ยใครใครมีคูปองเยอะนี่มันลดได้ถึงสองร้อยเก้าสิบบาทเลยนะสองขวดขอสักหมื่นหมื่นห้าพันหัวใจหน่อยค่ะ
โปรวาวมากค่ะ
โปรว้าวมากใครมาบอกคะคุณการ์ตูนูค่ะ
คุณการ์ต นค่ะ
คุณการ์ตูนมาบอกมากล่าวนะคะ เดี๋ยวจัดร้านกันจัดร้านขอจัดร้านหน่อยขอจัดร้านหน่อยเออขอขยายนี่ขอขยายน้องเข้ามาหน่อย ขอเก็บร้านให้เรียบร้อยหน่อยนะคะเมื่อวานทำร้านเละเทะมากเลยนะคะ อย่าลืมนะสี่เก้าเก้าได้กริปต็อกนะคะแล้วก็จะมีตัวเอ่อถุงผ้านะคะถ้าเก้าเก้าเก้านะคะนี่ทิ้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะน่ารักจังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่นี่สี่เก้าเก้ามีอันนี้ให้สี่เก้าเก้ามีอันนี้ให้นะคะ อุ้ยจะหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วอะเตรียมตัวใครจะเอาอันนี้เตรียมตัวกดเลย อืมทิชชู่เปียกไปไหน เอามามาอันนี้นี่อันนี้อันนี้เอาอันเดิมเอาเดิม
หมื่นห้าแล้วค่ะ
เย้ ลุยค่ะ เปิดอีกรอบหนึ่ง flash sale ค่ะ มาเลยค่ะ
สั่งแล้วค่ะ มีคนสั่งแล้วสั่งหลายคนเลย
สั่งแล้วขอบคุณมาก สั่งแล้วขอบคุณมาก อันเนี้ยคุ้ม เดี๋ยวเชียร์เล่าต่อ ใครเห็นความเป็นเม็ด dot Bio Pink Oil ตรงนี้ไหมคะ มันเห็นในกล้องไหมเห็นเนาะเห็นเนาะ
เห็นค่ะเห็น
อันเนี้ยมันมีเรื่องราวคือ ในทะเลทรายอาตากามานะคะ มันคือจะเป็นสถานที่ทะเลทรายอาตากามาเนี่ยอยู่ที่ชิลีนะคะ มันจะเป็นสถานที่ที่นาซาเนี่ยเขาเลือกในการที่จะซ้อมไปอวกาศ เพราะ ทะเลทรายอาตากามาแห้งแล้งมากทุกคน เวลากลางวันอ่ะมันร้อนอ่ะมันร้อนสุดๆ กลางคืนมันหนาวมันหนาวสุดๆนะคะ คือมันยากมากๆกับการที่จะมีสิ่งมีชีวิตเหลือรอด แต่สิ่งที่นักวิทย์เขาไปเจอเนี่ยเขาไปเจอสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งคือยีสต์สีชมพู ยีสต์สีชมพูเนี่ยเป็นที่มาของสารสกัดที่ชื่อว่า Bio Pink Oil เนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นแล้วความหมายคือ มันจะสามารถปรับสภาพได้ดีนึกออกไหมคะ สมมุติเราไปเมืองนอกเมืองนาอย่างเงี้ยใครเคยเจอผิวช็อก ผิวช็อกคือเหมือนแบบสมมุติว่าเราอยู่เมืองไทยร้อนๆอย่างเงี้ยไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันหนาวฟึบกลายเป็นผิวแห้งเชียร์นะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมีปัญหาผิวแห้งมาก่อนในชีวิต ไปเจอเมืองนอกเอาไม่อยู่เหมือนกัน กลายเป็นผิวลอกนะคะ ตัวนี้แหละมันเลยตอบโจทย์ในเรื่องของการ หมดอายุวันไหนนะคะ อันนี้หมดอายุเมื่อไหร่มามาเขียนชูไว้หน่อยลูก หมดอายุนะคะ ถ้าเป็นสองตัวนี้นะคะ วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบค่ะ ยี่สิบแปดเดือนสิบ ยี่สิบแปดเดือนสิบค่ะ แต่นะคะใช้ได้ ยาวๆเลย เชียร์ว่านะ ถ้าขวดนี้นะ ใช้แบบไม่ได้เปลืองมากนะคะ เชียร์ว่า ถ้าจะใช้ทุกวันไปถึงยี่สิบแปดเดือนสิบเชียร์ว่าสักสองขวด สักสองขวด แต่ถ้าตัวนี้เซรั่มมันเข้มข้นจำนวนมันจะน้อยกว่า อันนี้อาจจะต้องเบิ้ลอาจจะต้องเป็นสักสี่ขวดนะคะ ถ้าใครจะใช้ให้ทันนะ ส่วนถ้าเป็นไอตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัวกระปุกตัวนี้ night cream ตัวนี้นะคะ ที่เพิ่มความชุ่มและความ restoring เนี่ย ตัวนี้นานๆเลย และเท่านี้เปอร์เซ็นต์เรื่องเกี่ยวกับความแข็งแรงความชุ่มนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าจะใช้เรียงนะคะ เน้นย้ำอีกครั้ง นี่ หนึ่ง สอง และสาม อุ๊ย น่ารักอ่ะ เป็นครอบครัวเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้ากลางวันตอนเช้าแค่หนึ่งกับสองพอ ถ้ากลางคืนเพิ่มอันนี้มาอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ส่วนตัวกระปุกนี้ สามร้อยเก้าสิบ จากราคานะ ขวดใหญ่คือ เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยเก้าสิบ ขวดเล็กเซรั่มเข้มข้นจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยเก้าสิบ แต่ flash sale ที่เชียร์เพิ่มเวลาให้นะคะ เพิ่มเวลาให้ตอนนี้มันคือเหลือแค่เท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยเก้าสิบ จริงๆ คูณสองต้องเป็นห้าร้อยแปดสิบ จริงๆ ตะกร้าเนี้ยราคาที่มันแบบเราทำมาให้คือ สี่ร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ลดไปอีกเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ส่วนอันนี้อยู่ตะกร้าไหนนะจ๊ะ อันนี้อยู่ตะกร้าไหนเอ่ย
ตะกร้าสิบสี่สิบห้าค่ะ
สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ถ้าใครเห็นเนาะ ตะกร้า สิบสี่ คือ สอง ตัวนี้ค่ะ ตะกร้า สิบห้า คือตัวนี้ติดกันเลยค่ะ สิบสี่ สิบห้า ค่ะที่รักจ๋า สิบสี่ สิบห้า ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวที่หมดอายุ ยี่สิบแปดทับสิบทับหกเจ็ด คือแค่ สอง ตัวนี้นะ อันเนี้ยใช้ได้ยาวๆค่ะ อันนี้หมดอายุ อู้ยปีหน้านู่น สองห้า ค่ะ ปี สองห้า เลยค่ะ นะคะ อันนี้กำลังออกดีมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆ กดซื้อแล้วอย่าลืมกดใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
Flash sale ถึงสามทุ่มสี่สิบห้า
แต่ว่าตอนนี้ flash sale มาแล้วนะคะ flash sale ลิป
Flash sale เอาเลย
นี่ค่ะ ปักลิปให้แล้วนะคะ
Flash sale ลิปเหรอ
ใช่ ตอนนี้ขึ้นเป็นลิปค่ะ
อืม ลิป สุดยอดเลยอะ ลิปเหลือ สามสิบ บาท ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่ อ่ะ ดูราคา โอ้โห อันนี้ลูกค้ากำลังมาไหม
ใช่ใช่
ลูกค้ากำลังมาปักอันนี้ก่อน ปักอันนี้ก่อน แต่ลิปเดี๋ยวชี้ตะกร้าให้ว่ามันอยู่ตะกร้าเบอร์อะไร เอาอันนี้ก่อนเลยนะคะ